แล้วเพลงในเกม gongza ครับผมนี่ฮะเชฟโอมากาเสะครับผมเก็นจิครับผมนี่เขาเรียกว่าสับไม่หยุด สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านที่ผม gongza ครับและในเกมว่า2อีกแล้วครับอีกหนึ่ง skin ที่ผมเห็นแล้วบอกเลยว่าชื่นชอบมากนั่นก็คือชุดเก็นจิโอมากาเสะครับแม่เห็นแล้วแบบชอบครับ skin เกนจิปั่นๆแบบนี้นะนี่ฮะกลายเป็นเชฟไปแล้วนะครับเกนจิก็ราคาที่ 2,800 นะหรือว่าจะซื้อเป็นเซตก็ได้ครับ 4,200 ก็ได้ทั้งหมด4 skin นะอันนี้ก็สามารถจัดกันได้นะครับ แต่เกนจิน่าจัดเพราะมันมีในส่วนของนี่ด้วยท่าด้วยนะ นี่ฮะ ไปเป็นเชฟดีกว่าโอเคเดี๋ยวจัดกันก็อย่าลืมกดไลค์ sub แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับ และก่อนที่รับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่า3ปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับและก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด TGBD2024 เพื่อรับส่วนลด 3% สูงสุดถึง50 บาทก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับโดย Termcodegame นะครับรับเติมเกม Overwatch 2 ด้วยนะครับโดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้ง2แบบนะครับแบบ1คือ ID และ Password และแบบที่2แค่ UID เท่านั้นครับโดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับ จริงๆซื้อเซ็ตก็ถูกกว่าเหมือนซื้อ2ตัวแต่ว่าสำหรับผมอยากได้เกนจิตัวเดียวอ่ะงั้นผมขอจัดเกนจิตัวเดียวแล้วกันนะครับ ซื้อครับผม จัดไปฮะโอมากาเสะนี่เลยฮะเรียกได้ว่าชุดนี้แบบเป็นพ่อครัวฮะ เป็นปลอกดาบไม้ด้วยนะฮะนี่ฮะ ไง มีดแล่ซูชินะครับดาวกระจายพ่อค้าพกดาวกระจายด้วยแล้วก็ดาบฮะงอ มันดูเป็นแบบเนี่ยไว้หั่นซูชิจริงๆที่แบบหั่นพวกเนื้อปลาปะแล่ปลาที่มันจะแบบมีดมันจะเป็นรูๆอ่ะจะได้แบบไม่ติดเนื้อใช่ไหมผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันแล้วก็นี่ครับไฮไลท์เปิดตัว เฮ้ย ว่ำโคเทมังกรเป็นหนึ่งเดียวกับข้านะฮะแล้วก็ป้ายชื่อครับโอมากาเสะฮะแม่เห็นแล้วหิวเลยอยากกินปลาดิบฮะ แล้วก็ในส่วนของไอคอนผู้เล่นครับนี่เกนจิโอมากาเสะเกนจิเป็นพ่อครัวไปแล้วแล้วก็สเปรย์ครับเกนจิโอมากาเสะโอ้โหเห็นไหมมีดหั่นปลาไงโอ้โหชอบ skin ปั่นๆอย่างเงี้ยผมชอบเลยครับมาจัดหน่อยไปเล่นเกนจิดีกว่าครับทุกคน แล้วก็สวมเป็นค่าเริ่มต้นนะครับจะได้เห็นสีสวยๆฮะของอาวุธฮะ let's go มาครับผมเข้าเกมมาแล้วครับกับนี่เลยเกนจิฮะ นี่ฮะเป็นเชฟโอมากาเสะตอนแรกจะพูดว่าเป็นเชฟฝึกหัดไม่ได้เนาะถ้าทำโอมากาเสะนี่เป็นเชฟฝึกหัดไม่ได้นะผมนี่ฮะวันนี้เราจะมานำเสนอเมนูแรกของเราในวันนี้นั่นก็คือแซลมอนอะไรวะเนี่ย หิวเลย ชอบครับชอบเป็นหนึ่ง skin ที่ผมชอบนะนานๆจะเจอ skin ที่แบบถูกใจแล้วก็ต้องมาจัดนะ คิดถึงเหมือนกันเกมนี้ครับหลายๆคนมีใครคิดถึงไหมฮะกดไลค์กันด้วยฮะ อยากเห็นว่าหลายๆคนคิดถึงเกมนี้หรือเปล่าฮะ ปัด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  ลอยมาเพื่อนนั่นแหละ เออเออ เออตายไปครับ โอเค ครับดันกันถึงหน้าบ้านหน้าช่อง เออ โอเค อย่านะผมมีมีดหั่นอยู่นะผมมีมีดหั่นซูชิอยู่นะหั่นแซลมอนอะไรวะเนี่ยหั่นปลาดิบอะไรของผมวะเนี่ย ปองแปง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 มา เราก็ยิงไปเรื่อยครับ ยิงมาฮะ ยิงมาครับ ปัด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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอุ้ยต่อยติดต่อยติดมีคนต่อยติด ไม่ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น ปองแปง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  ปองแปงไม่รอด แดดยังไม่มาโทษทีแล้วเพื่อนเราเปิด Orbital Ray เลยครับแม่ไปแล้วครับแล้วมี Meteor Strike ลงมาอัดไปครับเดทโอ้โหเดทมาซ่อมด้วย3 ultimate เลยรอบนี้ แต่ถ้าใช้แล้วชนะ fight ก็ถือว่าโอเคครับไม่แย่นะแต่ถ้าใช้แล้วไม่ชนะ fight เนี่ยอันนี้แย่เอาฝั่งนู้นรอบต่อไปน่าโถม ultimate อยู่ ได้เพื่อน โอเค ถือว่ายังดีฮะ ต่อยมาต่อยกลับไม่โกงฮะ เราก็โดนเหมือนกัน รอบหน้า ultimate มาแน่นอน มาที่ฝั่งตรงข้ามมานะ ใจเย็นเพื่อน โหสวยมากเขายูไมไซส์ไปแล้ว ถอยก่อนฮะถอยก่อนฮะ วอลลีด้วยว่ะ เมโทรไซส์ เออ เออ ตายครับ ultimate หน่อยไหมเดี๋ยวไม่ได้ใช้ ultimate หน่อยแล้วกันเนาะ ฝั่งนู้นเมทใส่เราเราก็ยูจินบ้างนี่ครับ ตายไป <laughs> มาดันกันตรงนี้คือไม่ให้มา เอ้าแล้วกลายว่าข้างในสู้กัน โอ้อุตส่าห์มาดันตรงนี้ฮะแม่เศร้าเลยเดี๋ยวจบไวเดี๋ยวจบไว ไปครับ ยิงมาก่อนยิงมาก่อนยิงไปก่อนยิงไปก่อนเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้ ตายปะน่ะตายแล้วน่ะ เออ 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 สวยครับ สวัสดีเพื่อนนั่นแหละ ไม่เอาเพื่อนไม่เอาโอเคสวยอยู่ เออ โอ้ใจเย็นเมโลไตได้อยู่ได้อยู่ที่ถือว่าป่วนซับพอสมควรครับ โอ้ต่อยไม่โดน น่าจะได้น่าจะได้ เพื่อนเราฮิวสู้ซับฮิวซับ ซับฮิวซับเราไป วอคิรี่กำลังจะมา ได้เปิด แน่นอน เปิดกำลังไปเพื่อน is high noon มา Hero Never Die ฮะ แล้วเราสู้อยู่ สวยครับผม ดูเดือดจัดดูเดือดจัด Let's go ลุยกันต่อจริงๆก็มันก็เป็นตัวที่เล่นยากแล้วเนาะผมก็พูดทุกคลิปอะแต่ชอบฮะเล่นยากแต่ผมชอบนะหลายๆคนน่าจะชอบมันตัวนี้ ริปเปอร์โหเพื่อนกับล่วง ใจเย็นโอ้โหอ้าว อุตส่าห์จะขึ้นฝั่งนู้นโดนแอดฝั่งนี้ยิง มีคนล่วงไปหนึ่ง เป็นการแรกที่คุ้มไหมเนี่ยโดดใส่แน่นอนสบาย เมื่อกี้โดนแฮ็กด้วยฮะแล้วก็แอดยิงหลังด้วยเศร้าๆอยู่ ผมกำลังมาเพื่อน โอเคเพื่อนเราสุดเพื่อนเราสุดเพื่อนเราสุด สวัสดีเพื่อนมา รอก่อนรอก่อนไปเพื่อนเรา ไม่โดน มอยล่ามอยล่า จะตายเพื่อนมาจะตาย ลูกบอลนะดิ โอเคเพื่อนถอยก่อน อ้อมครับอ้อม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  เพื่อนเราเอาไปเท่าเรไปแล้ว อะไรเพื่อนอะไร อะไรอะไรอะไร ไปดิครับลุยต่อไหมอย่างนี้ ตาย สวย ริปเปอร์ผมโดนอะไรวะเนี่ย ยิงไปก่อนยิงไปก่อนยิงไปก่อนนั่นแหละ มีคนอ้อมมาไปไหนอะเพื่อนสวัสดีพี่ชาย กะจะต่อยให้ตกกันดิ เย้ยแดดไม่ทันแล้วเพื่อนทุบด้วยว่ะทุบไม่ได้ คือเมื่อกี้กาจะแดดหนีแดดไม่ทันนะต่อยลงมาพอดี คือผมเนี่ยโดนแบบโดนล้วงไม่หยุดเลยอะ <laughs> โอ้ my god อะไรฮะ ultimate เรามารอบหน้า ultimate เรา ultimate เดียวกับเดบาซัมนะฮะ สวยอยู่ครับ มา โอ้เย็นเพื่อนใจเย็น โอ้ โอ้ ยูจิโนเคโนอึบอึบอือ ฮือ โอ้โหแล้วดู <laughs> อุตส่าห์ปล่อยมาอย่างสวย ฟันไม่ตาย เพื่อนยืนฮิวอย่างนี้เหรอยืนยิงอย่างนี้เหรอ Orbital Ray อีกแล้วเรากำลังไปเพื่อน ได้เดี๋ยวมาซ้ำมา โอ้ my god ปล่อยหมดปล่อยหมดอยู่เหมือนกัน เออเออเออ ยิงมาเพื่อนนั่นแหละบองแบงบองแบง ไม่ไหวโอ้ติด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 อีกแล้ว ท่านบอกว่าให้โอกาสมาตายอีกรอบ ได้เลยเพื่อน เออ ตายดิเพื่อน โอ้ปัดทำอะไรไม่ได้ นี่ก็ไล่ล่าเพื่อนเราจังเลยฮะ มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ เออมาดิ โดนอยู่คนเดียวเนี่ยเออ เพื่อนเรายืนยิงไม่โดนไม่โดนเมลตาใต้ลงมา โอ้ถอยก่อน มันดูดมันดูด โอ้โหดูเดือดเหลือเกินพี่ชาย เออ โอ้โหสู้ข้างหน้าโดนข้างหลังไล่ต่อยไล่ตี วุ่นวายเหลือเกินพี่ผมกำลังมา เออ ปัดบอลคืนไปหน่อยแล้วกันเพื่อนให้ฮะ โอเค จะได้ดักสวยๆไหมมารอดูนะทุกคน เออฝั่งนู้นก็เอาเหมือนกัน Healing the area ครับ โอ้โหได้ไฮนูโอ้โห คือเดือดจัดๆเรียบร้อยไปปอยที่3ครับทุกคน เดือดเกินนะดิ คือเดือดเกิน คือแบบ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่หลายๆคนบ่นๆกันนะเกมนี้ว่าแบบ quick play มันแบบคือไม่ได้ช่วงนี้เราเป็นมานานละที่แบบ quick play มันแบบเรียกว่าไงนะ ตึงอ่ะมันก็ตึงจริงนะ ผมก็ไม่เถียงนะ คือตึงแบบตึงเกินอ่ะ อ่ะ แคสซิดี้มาข้างหลังตึงไม่ตึงดูเลยฮะ นึกว่าเล่นแรงอ่ะ <laughs> เออ มา ยิงไปก่อนเพื่อนนั่นแหละยิงไป เออ ปัดกระสุนขึ้นปัดกระสุนขึ้นปัดกระสุนขึ้น เพราะเราอยู่นะ เออ ไม่ไหวเพื่อนไม่ไหวไม่ไหวมาถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ได้แต่ยิงตอดไปเรื่อยๆตอนนี้ แล้วต่อยเรากลับมาดิแล้วต่อยเรากลับมาดิ สวยอยู่ เออ ตายแล้วเพื่อน ตาย มาเลยเพื่อน มาแล้วที่เมทเหรอโอเค เออ ต้องไปปัดคืนก่อน เดี๋ยวตาย ที่เมทเรามา เย้ได้ ฝั่งนู้นเมทเหมือนกันฝั่งเราก็เมทฝั่งนู้นก็เมท เห็นหนึ่งแอเรียฮะ ปัดคืนปัดคืน ยูจินหน่อยมาแล้วเพื่อน หนีหมดมันหนีหมดเลย โอ เค เออไป ชักดาบมาเล่นๆ โอเคเพื่อนไปละ สวยครับผมสวยครับผม อาริกาโต โอ้ตามมาไกลซะด้วย เออ อย่าเพื่อนใจเย็นใจเย็นพี่ชาย ยิงมาครับยิงมาครับยิงมาฮะยิงมาฮะนั่นแหละ เสีย position อยู่เสีย position อยู่เสีย position อยู่ มันไม่ปล่อยของอดี โอเค ออปปิทัลเลยไปอีกแล้ว ฝั่งนู้นก็แม่ไม่เข้ามาสู้นะ โอเค ยิงมาเพื่อนยิงมาฟองแบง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  ได้อีก มีเรื่องในแอเรียกลับวุ่นวายเหมือนกัน ตายไปหนึ่ง สวัสดีครับ ลงก่อนครับลงก่อนครับมา เก็บพิวก่อน ฟันแทงนี่แหละมา เลื่อนลดเลื่อนมัน โอ้โห ที่ผมไล่ล่าแทงเลยคุณแล้วมันเดือดจังวะนี่คือไฟแบบไม่ได้พงได้พักกันเลยนะ ยิงกันอย่างเดียว damage เรามา 12,000 ถือว่าใช้ได้ครับไม่แย่ไม่แย่แล้วยิงวัดกันอยู่เมโลไตลงมาฮะตรงนี้โอ้โห นึกว่าเล่นแรงนะตอนนี้โอ้ย ไปครับทุกคนเดือดเกิน นี่คือแบบสู้แบบ non-stop มากอ่ะ เย้ แดดไม่ทัน เพื่อนเราไหวไหมเพื่อนโอ้โห ทำมันเบรกเลยเหรอ โอ้ เอาจนตายเลยอ่ะ เออ ปัดไปไป โอ้ ตาย เข้าพอยแล้วเพื่อน เออ ตัวเดียวเพื่อนเออ เออตายสวย เอ้ เฮลิแอลดีอัดหน้าไปเมโดสไตล์ลงมาอีกโอ้โหวุ่นวายหมด มันก็ไม่ยอมมันก็ไม่ยอมตายเดี๋ยวเพื่อนโอ้ย ยึดคืน มีคน มาเลยเพื่อนมา เออสวย ไม่เข้าไม่เข้าโอ้โหโคตรเดือด <laughs> เดือดเกิน เรียกได้ว่าโอ้ FC จับด้วยว่ะขอบคุณครับขอบคุณมากที่แบกฮะผมเล่นไม่ได้เลยครับ <laughs> เออมาลุยกันต่อลุยกันต่อโหมันผมมาเล่นเกนจิทีก็มันดีนะ มาครับผมลุยกันต่อครับกับเชฟเก็นจิ โอมากาเสะครับ ไปฮะโอ้กับด่านบริซาร์เวิลด์ เจอซาเลีย เพื่อนเราเวกิ้งบอลว่ะทุกคน เออ ถอยก่อนถอยก่อนเรื่อยๆเลยโอ้อานาลงมา เออ เออจะตายแล้วเพื่อนไปแล้วสวยครับโอเค ค่อยๆดันเข้าไปค่อยๆดันเข้าไป เออ เออ ไปไหนไลท์วีเวอร์ เออ เออตายเดี๋ยวเพื่อนนั่นแหละ ตาย ไปครับ อืม อืม เออตายโอเคสวย วนไปวนมา เออ นี่คุณเห็นดาบนี่ไหมนี่เอาไว้ หั่นซาชิมิให้พวกคุณกินนะ เออ อย่า ครับผมอย่า เออ เขาโดดใส่หนึ่งทีสวยอยู่76อยู่ข้างบนนะดิ โอ้ไม่ใช่แค่76แล้วกลับก่อนฮะ โอเคถอยก่อน เรา move the payload ไปด้วยกันก่อน เออ โอ้ถอยก่อนครับ Enemy detected Minefield มาแล้ว ป้องชีวิตไป ไม่บึ้มด้วย โอเค ปัดไป ยูจินเลยแล้วกัน โอ้โหได้หนึ่ง ได้แค่นี้ละเพื่อนเลือดหมดโอเค หนีไปละ เมื่อกี้มันเอาบับเบิ้ลมากันไว้นะฮะ เรื่อยๆปัดขึ้นไป ปัดขึ้นไปปัดขึ้นไปเซิร์ฟไปแล้วด้วยถือว่าโอเคอยู่ โอ้หนีไม่พ้น <laughs> โดนไอ้นี่ใส่ฮะยังไงก็ไม่พ้น ultimate ไมล่าผมกำลังไปครับ เพื่อนเรายังไหวอยู่ว่ะ เพื่อนเรายังเอาสุด ข้างหลังมันก็เอาสุดเหมือนกัน นั่นแหละนั่นแหละเพื่อนสวยครับปัดมาสวยๆอย่างนี้ ต้องดันออกไปรอก่อน ตายดิเพื่อนเกือบตายน่ะ ยิงมาครับ รอได้รอได้ ไมฟิลเลยว่ะ น่าจะตาย ยิงกับเพื่อนปัดแป้ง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 มา สวยครับ เย้ยถอยก่อนเดี๋ยวตาย แต่เพื่อนเราเอาสุดเหมือนกันนะ เฮ้ยเรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้ไม่ค่อย ปัดไปฮะปัดปังแป้งแป้งมา เซิร์ฟแล้วเพื่อน มันมีเมดแต่ผมว่าเขาน่าจะเซิร์ฟใส่ผม ตายได้ตายดิตายดิ เลือดมัน <laughs> เลือดมันเพิ่มเรื่อยๆมันมีต้นไม้ มีต้นไม้ที่แบบช่วยชีวิตอยู่ อย่างนี้ถือว่าฟันได้อยู่ฮะไปต่อ เริ่มเล่นดีขึ้นหรือเปล่า <laughs> โหฝั่งนู้นเขาขยันยิงได้โดนระเบิด ตายครับ โอเคเพื่อนใจเย็น เซิร์ฟไปเพื่อนเอาแล้วเซิร์ฟสวยด้วยฮะ สวยอยู่เซิร์ฟสวยซะด้วย ตาย มาเลยเพื่อนป้องแป้งป้องแป้งมา ไปฮะหน้าบ้านหน้าช่องไงล่ะมาเริ่มมาเล่นดี เกมที่2โอ้โหแล้วสุดยอดโคตรแห่งความเดือด18 kill ฮะแต่ damage โคตรน้อยเรียกว่า last shot ล้วนๆเลยก็ว่าได้ <laughs> ดูเดือดดูเดือดแล้วเพื่อนเขาพิมพ์ว่าอะไรวะน่ะไม่รู้ว่าดูเดือดดูเดือด very good ครับ very good แล้วเพลงเกมกล้องซ่าครับผมนี่ฮะเชฟโอมากาเสะครับผมเกนจิครับผมนี่เขาเรียกว่าสับไม่หยุดมาเสิร์ฟปลาแล้วทุกคน มันเท่เหรอช็อตนี้ มันเท่จริงเหรอช็อตนี้ ก็อยู่ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้ครับในส่วนของเกนจิโอมากาเสะครับก็เรียกได้ว่าเป็น skin ที่ผมว่าสวยดีนะครับก็เลยจัดมาหน่อยนะฮะ ก็สวยงามเหล่ท่อหล่อเท่ครับประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนอย่าลืมกดไลค์ sub แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงทุกคน What ทำไมดาบทะลุล่ะสวัสดีครับ